สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Woratle Channel กลับมาพบกับซีรีส์ทางหลวงของไทย ซึ่งจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับระบบถนนและเส้นทางสำคัญของประเทศ จากตอนก่อนๆเราพูดถึงทางหลวงแผ่นดินสี่หลัก สิบ เอ เอ็กซ์ ถึง สิบสี่ เอ เอ็กซ์ ไปแล้ว แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับทางหลวงแผ่นดิน หนึ่งถึงสาม หลัก ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อเมืองสำคัญ และมีบทบาทต่อระบบคมนาคมของประเทศอย่างมาก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ทางหลวงหมายเลขสอง ระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์เก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง สระบุรี สะพานมิตรภาพที่หนองคาย เขตแดนไทยลาว ชื่อถนน ถนนมิตรภาพ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และหนองคาย ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่ง ระยะทาง สี่ร้อยสิบสองจุดแปดเจ็ดสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง สามแยกพุแค เลย ชื่อถนน ถนนสระบุรีหล่มสัก ถนนหล่มสักเลย ถนนโคชเสนี ถนนสามัคคีชัย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ เลย ทางหลวงหมายเลข สองสอง ระยะทาง สองร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง อุดรธานี นครพนม ชื่อถนน ถนนนิตโย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ทางหลวงหมายเลข สองสาม ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้าสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านไผ่ อุบลราชธานี ชื่อถนน ถนนแจ้งสนิท จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองสี่ ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางต่างระดับ สีคิ้ว อุบลราชธานี ชื่อถนน ถนนสถลมารค จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ระยะทาง สามร้อยแปดสิบสองจุดสองสองแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางต่างระดับสีคิ้ว เชียงคาน ชื่อถนน ถนนสีคิ้ว เชียงคาน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น เลย ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สอง ระยะทาง สามร้อยเก้าสิบสองจุดสามสองศูนย์ กิโลเมตร ชื่อสายทาง ชัยภูมิ เขมราฐ ชื่อถนน ถนนนิเวศรัฐ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สี่ ระยะทาง สิบแปดจุดแปดสามเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมือง นครราชสีมา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า ระยะทาง สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านหมี่ สามแยกสุรนารายณ์ ชื่อถนน ถนนสุรนารายณ์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ลพบุรี ชัยภูมิ นครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หก ระยะทาง สามสิบหกจุดห้าเจ็ดหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง ตลาดแค หินดาด ชื่อถนน ถนนพิมาย ห้วยแถลง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์เจ็ด ระยะทาง สามสิบหกจุดสามเจ็ดเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านวัด ประทาย ชื่อถนน ถนนเจนจบทิศ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์แปด ระยะทาง ห้าสิบหกจุดสองสามสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าพระ มหาสารคาม ชื่อถนน ถนนนครสวรรค์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ขอนแก่น มหาสารคาม ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้าศูนย์แปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง อุดรธานี วังสะพุง ชื่อถนน ถนนบุญญาหาร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุดรธานี หนองบัวลำภู เลย ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่ง ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสามหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองสองห้อง เชียงคาน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ หนองคาย เลย ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองเก้าแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองคาย อุบลราชธานี ชื่อถนน ถนนหนองคาย โพนพิสัย ถนนเสด็จ ถนนพนังชลประทาน ถนนชยางกูร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสาม ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง มหาสารคาม สกลนคร ชื่อถนน ถนนถีนานนท์ ถนนกุดยางสามัคคี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสองจุดสี่สองเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง กาฬสินธุ์ ด่านศุลกากร ช่องจอม ชื่อถนน ถนนหายโศก ถนนปัทมานนท์ ถนนภักดีชุมพล จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งห้า ระยะทาง เจ็ดสิบหกจุดหกสองแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ร้อยเอ็ด ตาฮะ ชื่อถนน ถนนสุริยเดชบำรุง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหก ระยะทาง ยี่สิบหกจุดสี่เก้าเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองอุดรธานี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุดรธานี ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ระยะทาง แปดสิบหกจุดศูนย์หกเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง คำน้ำแซบ ช่องเม็ก ชื่อถนน ถนนสถิตนิมานการ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งแปด ระยะทาง สี่สิบเก้าจุดสี่หกสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง บุรีรัมย์ นางรอง ชื่อถนน ถนนจิระ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ บุรีรัมย์ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเก้า ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่แปดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง บรบือ บุรีรัมย์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ มหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ ทางหลวงหมายเลข สองสองศูนย์ ระยะทาง ห้าสิบสามจุดหกหกเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ศรีสะเกษ ขุขันธ์ ชื่อถนน ถนนนครศรีลำดวน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ศรีสะเกษ ทางหลวงหมายเลข สองสองหนึ่ง ระยะทาง เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ศรีสะเกษ เชิงบันไดเขาพระวิหาร ชื่อถนน ถนนพระวิหาร ทางคู่ขนาน ทล สองศูนย์แปดห้า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ศรีสะเกษ ทางหลวงหมายเลข สองสองสอง ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้าหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง พังโคน บึงกาฬ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สกลนคร บึงกาฬ ทางหลวงหมายเลข สองสองสาม ระยะทาง หกสิบห้าจุดศูนย์ห้าสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง สกลนคร บ้านต้อง ชื่อถนน ถนนมัธยมจันทร์ ถนนสกลนาแก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สกลนคร นครพนม ทางหลวงหมายเลข สองสองสี่ ระยะทาง สองร้อยยี่สิบห้าจุดสามห้าหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง นครราชสีมา หินโคน ชื่อถนน ถนนราชสีมา โชคชัย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ทางหลวงหมายเลข สองสองห้า ระยะทาง สองร้อยห้าสิบสามจุดสองเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกบึงบอระเพ็ด ชัยภูมิ ชื่อถนน ถนนแสงลาดใต้ ถนนแสงมุกดา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ทางหลวงหมายเลข สองสองหก ระยะทาง สองร้อยยี่สิบสี่จุดสามสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง หัวทะเล วารินชำราบ ชื่อถนน ถนนเพชรมาตุคลา ถนนอุบล จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ด ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหกหกเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง กาฬสินธุ์ พังโคน ชื่อถนน ถนนพังโคนพัฒนา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาฬสินธุ์ อุดรธานี สกลนคร ทางหลวงหมายเลข สองสองแปด ระยะทาง แปดสิบเจ็ดจุดแปดแปดสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง ชุมแพ หนองบัวลำภู จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ขอนแก่น หนองบัวลำภู ทางหลวงหมายเลข สองสองเก้า ระยะทาง ห้าสิบสี่จุดแปดแปดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านไผ่ ช่องสามหมอ ชื่อถนน ถนนแจ้งสนิท จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชัยภูมิ ขอนแก่น ทางหลวงหมายเลข สองสามศูนย์ ระยะทาง สี่สิบแปดจุดสามสามสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่น ชื่อถนน ถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่น จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ขอนแก่น ทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง ระยะทาง สี่สิบหกจุดหนึ่งสี่สอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลราชธานี ชื่อถนน ถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลราชธานี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุบลราชธานี ทางหลวงหมายเลข สองสามสอง ระยะทาง ยี่สิบหกจุดห้าเก้าหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองร้อยเอ็ด ชื่อถนน ถนนวงแหวนรอบเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ร้อยเอ็ด ทางหลวงหมายเลข สองสามสาม ระยะทาง เจ็ดจุดสามหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกการเคหะแห่งชาติ หนองคาย ชื่อถนน ถนนมิตรภาพ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ หนองคาย ทางหลวงหมายเลข สองสามสี่ ระยะทาง สิบแปดจุดสามหกเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ ชื่อถนน ถนนทางเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบูรณ์ ทางหลวงหมายเลข สองสามแปด ระยะทาง สิบสามจุดแปดหกสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองมุกดาหาร ชื่อถนน ทางเลี่ยงเมืองมุกดาหาร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ มุกดาหาร ทางหลวงหมายเลข สองสามเก้า ระยะทาง ศูนย์จุดห้าหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าสะพานแม่น้ำโขงที่มุกดาหาร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ มุกดาหาร ทางหลวงหมายเลข สองสี่ศูนย์ ระยะทาง เก้าจุดศูนย์แปดเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองนครพนม ชื่อถนน ทางเลี่ยงเมืองนครพนม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครพนม ทางหลวงหมายเลข สองสี่หนึ่ง ระยะทาง สิบจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองสกลนคร ชื่อถนน ทางเลี่ยงเมืองสกลนคร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สกลนคร ทางหลวงหมายเลข สองสี่สอง ระยะทาง ยี่สิบหกจุดเก้าห้าแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองคาย ท่าบ่อ ชื่อถนน ถนนพนังชลประทาน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ หนองคาย ทางหลวงหมายเลข สองสี่สาม ระยะทาง สองจุดสี่เจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองคาย ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว ชื่อถนน ถนนเสด็จ ถนนมิตรภาพ สายเก่า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ หนองคาย ทางหลวงหมายเลข สองสี่สี่ ชื่อสายทาง ทางเข้าสะพานข้ามแม่น้ำโขง ที่บึงกาฬ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ บึงกาฬ ทางหลวงหมายเลข สองสี่เจ็ด ระยะทาง สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองหนองคาย ชื่อถนน ถนนเลี่ยงเมืองหนองคายด้านตะวันออก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ หนองคาย ทางหลวงหมายเลข สองแปดแปด ระยะทาง สิบห้าจุดห้าห้าเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองบุรีรัมย์ ชื่อถนน ถนนวงแหวนรอบเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ บุรีรัมย์ ทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ชื่อถนน ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข สองเก้าหนึ่ง ระยะทาง สิบสามจุดแปดห้าสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองมหาสารคาม ชื่อถนน ทางเลี่ยงเมืองมหาสารคาม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ มหาสารคาม ทางหลวงหมายเลข สองเก้าสอง ระยะทาง แปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองยโสธร ชื่อถนน ทางเลี่ยงเมืองยโสธร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ยโสธร ทางหลวงหมายเลข สองเก้าสาม ระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดศูนย์แปดเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ถนนวงแหวนรอบเมืองสุรินทร์ ชื่อถนน ถนนวงแหวนรอบเมืองสุรินทร์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุรินทร์ ทางหลวงหมายเลข สองเก้าสี่ ระยะทาง สิบจุดเก้าหกห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองศรีสะเกษ ชื่อถนน ทางเลี่ยงเมืองศรีสะเกษ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ศรีสะเกษ ทางหลวงหมายเลข สองเก้าห้า ระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าสะพานแม่น้ำโขง ที่นครพนม ชื่อถนน ถนนคู่ขนานมิตรภาพไทยลาว จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครพนม ทางหลวงหมายเลข สองเก้าเก้า ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่หกสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง ลำน้ำพาน หนองบง ชื่อถนน ถนนถีนานนท์ ถนนสมเด็จมุกดาหาร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ทุกคนคงได้รู้จักกับทางหลวงแผ่นดิน หนึ่งถึงสาม หลักกันแล้ว ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักของประเทศที่มีความสำคัญต่อการเดินทางและเศรษฐกิจ ในตอนต่อไปของซีรีส์ทางหลวงของไทย เราจะพาไปดูทางหลวงแผ่นดินสี่หลักในหมวด สอง ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญที่ช่วยกระจายการเดินทางจากถนนหลัก อย่าลืมกดติดตาม Woratle Channel เพื่อไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ